ครับโอเค นะครับอ่ะตอนนี้ผมกลับหน้ากล้องเมื่อกี้มันกลับหน้ากล้องไม่ได้ผมจะกลับหน้ากล้องเป็นตอนที่2ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับฟังจากที่ผมคุยในตอนแรกไปแล้วเนี่ยมาฟังตอนนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาปากกาขีดกระดาษก่อนนะว่ามัน กล้องมันจับได้ชัดเจนหรือเปล่า โอเคนะครับเดี๋ยวฟังจากที่ผมอธิบายนะครับ คุณผู้ชมครับ ในการสร้างเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยนะครับก่อนอื่นเราจะต้องดูว่าแหล่งที่มาของวัตถุดิบที่ใช้ในการจัดสร้างชิ้นงาน เราดูพระนางพญาหรือดูพระเครื่องทุกองค์เนี่ยมันก็เหมือนกับเราดูชิ้นงานศิลปะนะครับเราต้องรู้กระบวนการขั้นตอนวิธีการที่มานะครับแล้วเราจะเข้าใจเลยว่าของจริงเป็นยังไงของไม่จริงเป็นยังไงเหมือนเราไปดูภาพของเวนโกะไปดูภาพปิกัสโซ่ทำไมเขาดูได้เขาเช็คได้ว่าอันนี้จริงหรือไม่จริงพระเครื่องก็เหมือนกันแต่ผมพาคุณผู้ชมมาดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะผมลองวาดภาพดูก่อน อันดับแรกเลยเนี่ยขั้นตอนแรกเลยเนี่ยทางช่างเนี่ยเขาก็จะไปเอาดิน เหนียวนะครับดินเหนียวมาจากดินตีนท่า ดินท่านะครับดินตีนท่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ดินเดี๋ยวก่อนกล้องมันหันไม่ถึงไม่เจอ มันนั่นซะละ ผมขยับนิดหนึ่งนะ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยนะครับ ช่างเนี่ยเขาจะไปเอาดินที่จะใช้ทำ พระ นางพญา ครับดินที่ใช้ทำพระนางพญาเนี่ยนะครับก็คือดินที่มาจากดินท่าดินมาเป็นดินเหนียวนะครับไปเอามาเมื่อช่างได้ดินมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาดินนี้นี่นะครับดินเนี้ยขั้นตอนดูตามลูกศรผมนะครับ เอาดินเนี้ย มากรองใส่ภาชนะ นะครับมากรอง เพื่ออะไร กรองเพื่อจะเอาเศษวัชพืชนะครับเศษวัชพืชออกจากที่มันเจือปนอยู่ในดินเหนียวนั้นแล้วก็มันจะมีกรวดต้นก้อนโตๆแล้วก็จะมีอะไรต่างๆที่มันไม่ใช่สิ่งที่พึงประสงค์ตรงนั้นเพราะว่าถ้าเกิดมันมีไปแล้วเนี่ยการทำชิ้นงานมันก็จะทำให้เกิดการแตกได้นะครับคุณผู้ชม เมื่อกรองเสร็จแล้วเนี่ยนะครับกรองวิธีการกรองคือเอามาผสมกับน้ำแล้วก็ตีคนให้เละนะครับหลังจากนั้นก็รินน้ำออกรินน้ำออก ครับรินน้ำออกรินน้ำออกมาจากในภาชนะนะครับต่อจากนั้นเขาก็จะผึ่งให้ดินที่อยู่ในกระมังเนี่ยอยู่ในภาชนะเนี่ย แห้งแล้วก็หมาดนะครับ แห้งแล้วก็หมาดนะครับ แห้งแล้วก็หมาดพอแห้งแล้วก็หมาดเสร็จปุ๊บเขาก็จะออกมามันก็จะกลายเป็นดินเหนียวหนึ่งก้อนนะครับในดินเหนียวหนึ่งก้อนนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องของกรวดทรายแร่อะไรปนมาอยู่นะครับ ปนมาด้วยแต่มันก็จะเป็นขนาดที่มันเล็กลงเพราะว่ามันถูกกรองด้วยผ้าขาวบางแล้ว นะครับ กรองด้วยผ้าขาวบาง นะครับ กรองด้วยผ้าขาวบางแล้วเมื่อกรองด้วยผ้าขาวบางแล้วปุ๊บก็จะได้เป็นดินเหนียวมาหนึ่งก้อน นะครับคุณผู้ชมฟังนะแล้วฟังวิธีการดูและทฤษฎีของผมนะ หลังจากนั้นเขาได้มาหนึ่งก้อนเสร็จเขาก็จะดินนี้มานวด เมื่อนวดเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะมาสร้างเป็น ภาษาทางช่างเขาเรียกว่าสร้างเป็นโหมด สร้างเป็นโหมดนะครับเป็นโหมดเป็นพระ โหมดนี่ก็คือตัวองค์พระนางพญาองค์แรกเลย มาสร้างเป็นโหมดนะครับ มาสร้างเป็นโหมดเมื่อสร้างเป็นโหมดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยปั้น จะปั้นเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆมากมายแค่ไหนก็ใส่ลงไป แต่คุณผู้ชมต้องนึกภาพตามนึงครับว่าพระนางพญาองค์จริงๆองค์ประมาณแค่นี้ใหญ่สุดก็ไม่เกิน ข้อนิ้วโป้แล้วเนี่ยข้อนิ้วชี้นี่ก็ถือบางองค์บางพิมพ์ก็ประมาณข้อนิ้วชี้ข้อนิ้วกลางนิดนิดเดียวเองเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆนี้เขาต้องใช้วิความวิจิตรบรรจงปั้นไว้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองคิดดูให้ดีนะถ้าใช้แม่พิมพ์ไม้เนี่ยชิ้นงานชิ้นขนาดนี้เขาจะแกะยังไง ปัญหาอุปสรรคที่มันจะเกิดคือเสี้ยนมันไง มันเก็บรายละเอียดไม่ได้มันเก็บ detail ไม่ได้นะครับพอมันเก็บ detail ไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะลำบากเพราะฉะนั้นในการสร้างนี้เนี่ยกระบวนการขั้นตอนจริงๆแล้วในวิธีการทางศิลปะเนี่ย ก็จะสร้างเป็นโหมดขึ้นมานะครับโหมดขึ้นมาก็จะเป็นพระนางพญาหนึ่งองค์นะครับ อย่างนี้ นะครับปั้นเป็นโหมดมานะครับเป็นรูปร่างองค์พระ อะไรเรียบร้อยให้ถูกต้องนะครับแล้ว ก็ตัดขอบตัดมุมอะไรเรียบร้อย แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับทำแบบนี้ พอหลังจากนั้นนะครับตอนนี้นะฮะ ดินมันยังเหนียวอยู่นะครับดินเหนียวยังเหนียวอยู่แต่สิ่งที่มันมีอยู่ในนั้นด้วยก็คือความชื้นไง เพราะฉะนั้นวิธีการกระบวนการในการสร้างของเครื่องปั้นดินเผา เขาจะยังไม่นำเข้าเตาทันที เขาก็จะไปพึ่งลม นะครับพึ่งลมเพื่อให้ความชื้นในตัวชิ้นงานในตัวโหมดเนี่ย เหลือน้อยที่สุดความชื้นเหลือน้อยที่สุด พอผึ่งลมใช่ไหมครับคุณผู้ชมผึ่งลมนะผึ่งลมผมเขียนภาพให้ดูนะให้คุณผู้ชมได้มองเห็นนะผมทำเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วกัน นี่นะ ผึ่งลมความชื้นก็จะระเหยขึ้นไป นะครับความชื้นระเหยขึ้นไปทีนี้เมื่อความชื้นระเหยขึ้นไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรรู้ไหมฮะมันจะเกิดปฏิกิริยาการคลายความชื้นเมื่อคลายความชื้นเสร็จปุ๊บสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือรอยแตกลานเล็กๆนะฮะรอยแตกลานตามรูปทรงองค์พระเนี่ย รอยแตกลานที่เกิดจากการที่ความชื้นมันระเหยไปแล้วเนี่ย เกิดรอยแตกลานเป็นร่องลึกนะฟังนะร่องลึกจำไว้นะครับ ที่ตาเปล่ามองไม่เห็นแต่ถ้าส่องกล้องจะมองเห็นอยู่นะครับมันเป็นรอยแตกลานใช่ไหมครับโอเคแตกลานเสร็จปุ๊บนะครับจากนั้นเขาก็จะเอาชิ้นงานตัวเนี้ย ไปเข้าเตาเผา นะครับเข้าเตา นะครับคุณผู้ชมเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาชิ้นงานตัวเนี้ยไปเข้าเตา นะครับ ไปเข้าเตาเพื่อที่จะ สร้างเป็น ชิ้นงานที่ออกมาสมบูรณ์แบบ อันนี้ยังเป็นแค่องค์เดียวนะเป็นองค์ต้นแบบนะ วิธีการสร้างองค์ต้นแบบจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมรู้ไหมตรงนี้ความชื้นมันระเหยไปแล้วใช่ป่ะ ความชื้นมันระเหยไปละมีร่องรอยของการนี่รอยแตกรอยแยกในเนื้อในอนูของเนื้อดินเนี่ยนะครับพอเข้าเตาเสร็จปุ๊บไอ้รอยแยกเหล่านี้มันก็จะอ้ากว้างขึ้น อ้ากว้างขึ้น เป็นเอกลักษณ์และปรากฏการณ์ตัวนี้ จะเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในโลก จำไว้นะคุณผู้ชม มันจะเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในโลก เมื่อมันเกิดขึ้นครั้งเดียวเท่านั้นในโลกคุณผู้ชม รอยแตกต่างเหล่านี้เนี่ย ทำอีกกี่ทีมันก็จะไม่รอยเดิมมันก็จะไม่เหมือนรอยมันยังไงก็มันก็จะไม่เหมือน มันก็จะเป็นรอยเอกลักษณ์ของมัน นะครับแต่ มันเป็นร่องลึก นะคุณผู้ชมดูนะครับ มันจะเป็นร่องลึก รอยเหล่านี้ มันเป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ไม่มันก็จะไม่เหมือนละ ตรงนี้แหละคุณผู้ชมจำไว้นะมันจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละพิมพ์ ดูดีนะตอนนี้เป็นร่องลึกก่อนนะแต่มันยังไม่จบแค่นั้นคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น เขาก็ได้ชิ้นงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นตรงนี้แล้วนะครับเป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบละ เป็นชิ้นงานที่มันถูกเผาแล้วเป็นเหมือนหม้อดินอะหม้อใหม่แต่เป็นองค์พระ เป็นองค์ต้นแบบ นะครับเป็นองค์ต้นแบบเสร็จปุ๊บตรงนี้นะดูนะ ในกระบวนการขั้นตอนตรงนี้เนี่ย เขาอาจจะเอาไปนำเสนอ ให้เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินดูก่อนว่าโอเคถูกใจไหมถูกต้องไหมอะไรไหมประมาณนี้หรือเขาอาจจะเสนอตอนนี้เลยก็ได้ผมก็ไม่อาจจะทราบได้แต่กระบวนการขั้นตอนต่างๆเหล่านี้เมื่อมันเป็นชิ้นงานขึ้นมาแล้วเนี่ย ในชิ้นงานอ่ะมันจะมีร่องนูนเป็นแขนเป็นหน้าเป็นคอเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเป็นลักษณะเหมือนหม้อใหม่หม้อดินเผา จากนั้นเขาได้โหมดอะโหมดคือตัวต้นแบบชิ้นงาน เขาก็จะมาเอาดินนี้แหละที่เหลือนี่ก้อนมาหนึ่งก้อน นะครับมาหนึ่งก้อน นะครับ มาหนึ่งก้อนเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาต้นแบบนี้นะคุณผู้ชมไปดูนะครับวิธีการขั้นตอนนะเอาต้นแบบนี้ไปกดลงในดิน กดลงในนี้ กดลงในดินเหนียวนี้ ดินเหนียวที่จะเป็นแม่พิมพ์นะกดลงไป นะครับ เมื่อกดลงไปแล้ว คุณผู้ชมรู้ไหมว่าอะไรมันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไอ้ร่องรอยที่เป็นส่วนเหล่านี้เมื่อมันกดไปในแม่พิมพ์เสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันลึกใช่ไหมพอกดไปนี้ปุ๊บตรงนี้มันจะกลายเป็นนูน นะ รอยพวกนี้จะเป็นรอยนูนที่แม่พิมพ์อันนี้แม่พิมพ์นะแม่พิมพ์ แล้วจากนั้นเขาก็มาทำกระบวนการขั้นตอนเหมือนกันเหมือนกับโหมดเลยก็คือเอามา ผึ่งลม ผึ่ง เพื่อให้ความชื้นมันระเหยขึ้นไป เมื่อความชื้นมันระเหยขึ้นไปเสร็จแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมมันก็จะเหมือนกันเหมือนเดิมอีกนั่นแหละ แต่ มันก็เป็นในส่วนของแม่พิมพ์มันก็จะเป็นรอยที่รอยลานเล็กๆลานเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้น พอมันเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเกิด ร่องรอยสองแบบละก็คือเส้นนูนที่อยู่ในแม่พิมพ์เกิดจากการเอาพิมพ์นี้มากดมันจะเป็นเส้นนูนและตัวของมันเองเนี่ยความชื้นระเหยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นรอยแตกของมันเพราะฉะนั้นในแม่พิมพ์มันจะมีทั้งร่องลึกและก็ร่องนูน นะฮะในมันมีทั้งร่องลึกร่องนูนละตอนนี้จำไว้นะ จำเคล็ดตัวนี้ให้ดีเลยล่ะวิธีการและมันจะบ่งบอกแล้วผมจะ พาคุณผู้ชมนำเข้าไปสู่วิธีการดูพระนางพญาหรือพระอื่นๆด้วยนะครับมันจะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาไป เข้าเตาเหมือนกัน เข้าเตาเผา ตามกระบวนการขั้นตอนเตาเผานี่นะถ้าคุณผู้ชมอยู่พิโลกลองไปดูที่วัดตาประเขาหายนะ มันจะมีเตาทุเรียนที่ ชาวฝรั่งชาวผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นออสเตรเลียหรืออิตาลีเนี่ยไปพบที่หลังโรงเรียนวัดตาประเขาหายนะติดกับโรงงานทอผ้าเนี่ยพิโลกเนี่ยริมแม่น้ำน่านเนี่ย นะครับ เตาเนี้ยเอาไปเข้าเตาปึ๊บเสร็จปุ๊บนะ พอเข้าเตาเสร็จปุ๊บ ก็จะได้ชิ้นงานเป็นที่เป็นแม่พิมพ์ออกมานะครับนี่เป็นแม่พิมพ์ละ เพราะในแม่พิมพ์เนี่ยจะมีเส้นที่มันปรากฏทั้งเส้นลึก และก็เส้นนูน อยู่ในแม่พิมพ์นี้ โอเคผมพักตัวนี้ไว้นิดหนึ่งนะ เรามาพูดเรื่องเตานี่ก่อน หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพระนางพญามันจึงไปโผล่ที่บางสแก บางสแกกับวัดตาประเขาหายมันอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำน่าน นะครับเพราะฉะนั้น ผมมั่นใจเลยนะครับว่า พระนางพญาถูกสร้างที่เตานี้แล้วล่องแม่น้ำไปที่วัดนางพญาเข้าไปในเขตพระราชฐานผ่านพระราชวังวังจันทร์ไปที่วัดนางพญา ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าเท่าที่ปรากฏ มีพระ นางพญาไปโผล่ที่บ้านบางสแกแล้วบางสแกเนี่ยมันอยู่ติดแม่น้ำน่านแต่อยู่ฝั่งโน้นฝั่งตรงข้ามฝั่งทางทิศตะวันตก นะครับมันถูกน้ำท่วมอยู่บ่อยนะครับสมัยก่อนไม่มีเขื่อน มันก็เลยจึงกลายเป็นที่มาของพระนางพญากรุน้ำผิวจะเสีย บางคนบอกโจรมาปล้นไปแล้วไปฝังอันนี้ไม่จริง ก็ในเมื่อเตามันอยู่ฝั่งเนี้ย วัดไอ้บ้านบางสแกอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเนี่ยคุณว่าโจรมันจะไปเอาวัดนางพญามาซ่อนเหรอมันเป็นไปไม่ได้ ก็ช่างก็พายเรือข้ามมาทำงานทุกวันสมัยก่อนน้ำมันแห้งเขาเดินข้ามฟากมาได้ไงเนี่ยนะครับโอเคคงพอเข้าใจเรื่องกรุน้ำแล้วนะครับ มันไม่ใช่โจรปล้นเราไปใส่ไหไปฝังเนี่ยหรอกแต่มีช่างที่ทำจากตรงนี้แล้วเอาไปเก็บไว้ที่บ้านตัวเองอะไรประมาณแบบเนี้ย นะครับตอนนั้นกลับมาดูเรื่องแม่พิมพ์ต่อ แม่พิมพ์พระนางพญาเมื่อเราได้แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นแม่พิมพ์ดินเผา แม่พิมพ์ดินเผาเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมนะ ลองไปดูที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติรามคำแหงจังหวัดสุโขทัยติดกับพิโลกเรานี่แหละลองไปดูนะครับจะมีหลักฐานปรากฏแต่ไม่ใช่แม่พิมพ์นางพญานะ แต่ กระบวนการขั้นตอนในการสร้างจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับพอได้แม่พิมพ์เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาดินเหนียวนี่แหละที่ใช้ทำองค์พระเนี่ยเยอะๆเลยมาตอนนี้ทำเป็นน้ำสลิปทำอะไรเยอะแล้วปุ๊บเนี่ยก็สมมติผมยกอย่างแค่หนึ่งองค์นะก็ดินเหนียวเนี่ย หนึ่งก้อน ที่ผ่านกระบวนการขั้นตอนต่างๆเลยนี่มีกรวดมีอะไรใส่เอามากดลง บนบล็อกแม่พิมพ์ นะฮะ กดลงบนบล็อกแม่พิมพ์ เมื่อกดลงบนบล็อกแม่พิมพ์เสร็จปุ๊บก็ได้ชิ้นงานออกมา เป็นพระนางพญาหนึ่งองค์ แต่เป็นพระนางพญาดิบๆนี่เลยแต่บนองค์พระเนี่ยสิ่งที่มันปรากฏคือ เส้นเหล่านี้ฮะผมเรียกว่าตรงจุดนี้ผู้ชมดูนะผมจึงเรียกที่มาที่ไปว่านี่คือ DNA ของพระนางพญา พระปลอม สร้างมาทีหลังคุณทำคล้ายแต่คุณไม่มีทางทำไอ้เส้นพวกนี้ได้เด็ดขาด 1,000,000% เพราะมันเกิดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในโลก มันเกิดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในโลกเพราะฉะนั้น แม่ องค์พระที่มันเกิดขึ้น จึงมีเส้นต่างๆเหล่านี้ปรากฏ เล็กมากคุณผู้ชมถ้ามีคอมพิวเตอร์นะ ลองไปดาวน์โหลดภาพพระที่เขาบอกว่าเป็นพระองค์ครู พระองค์แชมป์โลก พระองค์ที่แบบนางพญาที่เป็นองค์แชมป์โลกองค์ที่สวยคมๆมาดู แล้วค่อยๆดูดีๆคุณผู้ชมจะเห็นเส้นที่มันวิ่งไปวิ่งมาตามองค์พระเหล่านี้ เป็นเส้นนูน เนี่ยตรงนี้แหละเป็นเส้นนูนทั้งหมด นะออกพิมพ์เข่าโค้งก็จะเป็นแบบนึง พิมพ์เข่าตรงก็จะเป็นแบบนึง พิมพ์อกรุ่นใหญ่ก็เป็นแบบหนึ่งนะครับในทุกๆพิมพ์จะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยแต่จะมีเอกลักษณ์ของตัวมันเองนะครับพอนั้นเมื่อได้มาเสร็จแล้วปุ๊บนะคุณผู้ชมผมลืมบอกไปนิดเรื่องหนึ่งณพระนางพญาเนี่ยจะมีรูปพรรณสันฐานเนี่ยจะเป็นลักษณะองค์สามเหลี่ยมนะครับเป็นสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นเวลาเขาแกะเขาจะงัดเอาขึ้นมาจากแม่พิมพ์เนี่ยหรือเคาะมาเนี่ยตรงนี้มันขึ้นได้ง่าย แต่ตรงนี้มันจะติดอยู่ พอง้างขึ้นมาตรงนี้เป็นด้านหลังเนี่ยตัวด้านหน้ามันอยู่ด้านนี้ใช่ไหม พอง้างขึ้นมาปุ๊บ พระมันจะแหงนคออย่างนี้ไง อย่างนี้ นึกภาพไว้ฮะ จะเป็นแบบนี้ แหงนคออย่างนี้ ทุกองค์ งัดขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้จะแหงนคอเลย งัดยังไงช่างเพราะตรงนี้มันเล็กกว่าเขาอะเวลางัดขึ้นมาจะแหงนคอเพราะฉะนั้นพระนางพญาจึงเป็นที่มาที่ไปของทำไมพระนางพญาจึง มีรอยแตกลานที่คอ จำไว้นะ ต้องมีปรากฏ ไม่มากกว่าน้อยผมว่าประมาณ 95% น่ะเหมือนที่คุณต้อยเมืองนนท์พูดอันนี้ถูกต้องแต่คุณต้อยบอกเป็นแม่พิมพ์ไม้แต่ผมคัดง้างเด็ดขาดว่านี่คือแม่พิมพ์ดินเผา นะครับ เหตุผลที่เป็นแม่พิมพ์ดินเผาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระนางพญาเมื่อเป็นแม่พิมพ์ดินเผาเวลาทำเป็นตัวองค์ขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีการชำรุดสึกหรอมากเลยเพราะมันทุกอย่างมันก็ จะมีลักษณะของมันที่มันแบบ ชำรุดบ้าง แต่ฟอร์มของมันก็ยังเป็นฟอร์มเดิมแต่เส้นไอ้พวกนี้ไอ้เส้นพวกนี้ยังอยู่ นะยังอยู่นะเมื่อเป็นองค์พระนี่มันจะมีเส้นนี้ปรากฏให้เห็นเลยหลังจากนั้นเขาก็เอาไปเห็นมันยังไม่ได้ตัดปีกเป็นอย่างนี้นะ กดลงไปปุ๊บมันจะดินมันก็มีเนื้อปลิ้นอย่างนี้ ตัดปีกนี้ปุ๊บเขาจะเอาตรงนี้แหละไปตัดปีกออกชึบตัด ออก ตัดออก นะครับ พอตัดออกเสร็จปุ๊บ ก็จะได้มาเป็น ตัวองค์พระ นะครับ ผมอธิบายค่อยๆหมุนกล้องนิดนึงนะ แบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งซะด้วย นะครับ ก็จะเป็น ตัดปีกตัดด้วยไอ้ตอกตัดอะไรตอกนี้ไม่ต้องสนใจเอากระบวนการสร้างก่อน ตัดตอกตัดตอกเสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นองค์พระ นะองค์พระแต่ยังเป็นดินดิบนะ เพราะเขาดินเหนียวไปกดลงบนนี้แกะมาก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นองค์พระตัดตอกเรียบร้อยตัดริมข้างเรียบร้อยปุ๊บก็เป็นองค์พระกระบวนการขั้นตอนก็มาทำอย่างเดิมก็คือมาผึ่งลม ผึ่งลมเสร็จ ผึ่งลม แล้วก็มาเข้าเตา เหมือนเดิม เหมือนเดิมแต่ทำครั้งละเยอะๆเลยเป็นกองๆเลย ใส่เหมือนเดิมนะครับผึ่งลมมาเข้าเตาจากนั้นจึงจะออกมาเป็น องค์พระ นางพญา องค์พระนางพญาเหล่านี้จะมีเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองเลยจะผิดเพี้ยนบ้างกันนิดๆหน่อยๆแต่ ทุกเส้นมันยังเหลืออยู่โดยเฉพาะตามในซอกรักแร้อะไรต่างๆสิ่งต่างๆที่มันปรากฏอยู่เพราะมาจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันตรงนี้ยังอยู่มันจะเป็นตัวที่บ่งบอกเลยว่า พระนางพญาที่คุณมีอยู่ในมือว่าใช่หรือไม่ใช่ นะครับมันต้องคุยกันแบบนี้ นะครับ ลองไปส่องดู ลองไปส่องดูนะครับ ไปส่องดู เส้นต่างๆเหล่านี้จะยังปรากฏอยู่ให้เห็น เนี่ยผมมาอธิบายมาอธิบายให้คุณผู้ชมได้เห็นกระบวนการขั้นตอนในการจัดทำแบบนี้คุณผู้ชมมองภาพออกแล้วใช่ไหม เพราะนั้นวิธีการที่จะเก็บสะสมพระนางพญาของปลอมเนี่ยทำได้เหมือน บางคนปั้นได้โคตร super realistic เลยแต่ผมบอกตรงเลยว่าไอ้เส้นพวกนี้คุณทำไม่ได้ คุณทำไม่ได้ไม่มีทางได้ มันเกิดเยอะมากแล้วองค์พระเล็กขนาดนี้คุณจะเอาเครื่องมืออะไรไปทำ แต่คุณทำฟอร์มทำรูปทรงทำความเก่า ทุกอย่างเลียนแบบได้ใกล้มากแต่เส้นพวกนี้ เส้น ภาษาทางช่างเครื่องปั้นดินเผาเขาเรียกว่าเส้น cracker cracker คือรอยแตกลานคุณทำได้ไม่เหมือนไม่มีทางเหมือนเด็ดขาดเพราะมันเกิดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในโลกเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้คุณทำครั้งเหมือนอีกมันเป็นไม่ได้ เพราะฉะนั้น คุณต้องนึกถึงหลักความเป็นจริงว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ทฤษฎีความเชื่อในเรื่องของการสร้างพระนางพญาด้วยดินเผาเนี่ย แม่พิมพ์ดินเผาเนี่ย มันมีที่มาที่ไป แล้วสิ่งที่มันปรากฏ <coughs> ให้เห็นนะครับบนองค์พระ องค์พระนางพญา จะมีเส้นต่างๆเหล่านี้ ซ้ายมั่งขวามั่ง ยกตัวอย่างก็ได้อย่างกรณีของอย่างเขาตรงเนี่ยมีเส้นแตกลานพาดไปแบบนี้ ที่คอก็มีรอยคางเขาอย่างนี้ อย่างเงี้ยเกศพระเกศก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ คือเกศบางทีมันเขาพยายามทำนะแต่ของมันเล็กพยายามทำให้มันเป็นเหมือนเกศเปลวเพลิงไงเป็นตัวอุขึ้นมาไง ของ เกศของพระพุทธชินราชยังไงอย่างนั้นก็ทำเป็นเกศอย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งแต่เขาทำเก็บ detail ได้ไม่หมดมันก็กลายเป็นแค่เส้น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 เท่านั้นเอง นะคุณผู้ชมเพราะนั้นเนี่ยในสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมได้รู้ว่าการทำพระนางพญาขึ้นมาในสมัยนั้น จริงแล้วแม่พิมพ์ทำมาจากดินเผา แล้วสิ่งที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้ สำคัญที่สุดคือ DNA พระเครื่อง คุณจะเอาความรู้สึกมาเป็นตัวพูดไม่ได้ ทุกอย่างมันจะต้องปรากฏอยู่บนหลักฐานของความเป็นจริง เท่านั้น เราต้องเอาความเป็นจริงมาคุยกันในการดูพระ อย่าเอาความรู้สึกมาดู ถ้าคุณเอาความรู้สึกมาดู คุณจะกลายเป็นเหยื่อทันที นะครับก็เดี๋ยวหลังจากคลิปวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่าคุณผู้ชมคงจะมองออกแล้วนะฮะว่าที่มาที่ไปเขาเป็นยังไง ถ้าอุณหภูมิต่ำ พระเนื้อดินดินก็จะกลายเป็นคาร์บอนนะฮะ มันจะมีดินของการให้สีให้ต่างๆเหล่านี้ส่วนว่านแร่ดอกมะขามที่มันแตกเป็นเม็ดเป็นพลายเลยนะนั่นคือตัวออกไซด์ที่มันอยู่ในดินที่มันปะปนอยู่ ของดินในโซนของพิโลกนะครับมันจะให้ค่าสีเป็นว่านแร่ดอกมะขาม นะครับคุณผู้ชมไปดูนะออกไซด์มันก็คือตัวสารตัวหนึ่งที่มันผสมอยู่ในเนื้อดินเนี่ยเวลามันถูกไฟปุ๊บมันจะให้ค่าสีออกมานะฮะแบบนั้นนะครับส่วนเม็ดแร่โทษทีอีกอันหนึ่งส่วนอีกหนึ่งที่มีถ้ามีคนจะบอกว่าเอ้าแล้วทำไมมันเป็นรอยเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวหยุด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 องค์ นั่นคือเรื่องของการคายความชื้น แล้วคุณลงไปดูสิถ้ามันเป็นนะถ้ามันเป็นเสี้ยนไม้มันจะต้องเป็นในทางเดียวกันทั้งหมด มันเป็นอย่างนี้ เสี้ยนไม้มันต้องไปทางเดียวหรือเป็นอย่างนี้ทางเดียวกันไปเลย ถ้าแกะอย่างนั้นนะครับแต่คุณไปดูรอยเหี่ยวย่นมันไม่ใช่ มันไปซ้ายมั่ง ขวามั่งบนมั่งล่างมั่งคุณไปดูคุณว่างๆคุณไปผ่าท่อนไม้ดูได้ว่า เสี้ยนไม้มันไปยังไง เนี่ยมันตอบโจทย์ได้เลยเพราะนั้น การดู พระนางพญา ทุกพิมพ์ วิธีการดูคุณไปดูเส้นพวกนี้แล้วจำไว้ไม่ต้องจำหมดทั้งหมดทั้งองค์ หนึ่งคุณจำฟอร์มให้แม่น นะจำฟอร์มของพระพิมพ์นี้ให้แม่นเลยจำให้มันติดตาเลย แล้วคุณมาดู DNA ของมัน นะครับมาดู DNA ของมันฟอร์มพระทำได้เหมือน คอมพิวเตอร์ทำได้เหมือนแต่ DNA เส้นต่างๆเหล่านี้ ไม่มีทางทำได้เด็ดขาดเพราะมันเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในโลกนะครับเดี๋ยวตอนถัดไปผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันจริงไหม มันมีจริงไหมหรือว่าคุณผู้ชมลองไปหาดูพระนะ พระนางพญาที่เป็นองค์ครูองค์ที่เป็นองค์ที่เขาคิดว่าโอเคองค์แชมป์โลกอ่ะ เอามาดู เลย ว่าไอ้เส้นต่างๆเหล่านี้ มันค่อยไปค่อยมาอย่านั่งมองดูดีๆคุณจะมองเห็นทันทีเลยแล้วจำเส้นเหล่านี้จำไม่ต้องมาก จำอย่าไปจำไอ้ส่วนที่มันอยู่ส่วนสูงเอาส่วนที่มีตามในซอกรักแร้เนี่ยมันจะมีปรากฏเป็นเส้นวิ่งๆเล็กๆมองเห็นเลย พระองค์แค่นี้ แล้วเส้นเล็กมากเลย เส้นเล็กมากเท่าเส้นมันจะเล็กขนาดไหนคุณไม่รู้แล้วใครมันจะไปนั่งแกะใครจะไปนั่งทำได้ทันทำได้ลองไปดูนะจำไว้สัก5 เส้น10 เส้น เวลาคุณไปเจอพระนางพญาหนึ่งองค์ปุ๊บเนี่ยคุณมองฟอร์มมันโอเค ฟอร์มใกล้เคียงแล้วคุณไปดูอันนี้ถ้าอันนี้ผิดไม่มีไม่ตรงตามที่คุณจำมาพระเอานั้นคุณไม่ต้องไปเหลียวมองมาเลยต่อให้สวยต่อให้กริบขนาดไหนก็ช่างต่อให้ อะไรนั่นก็ช่างถ้า DNA มันไม่ใช่ก็เหมือนคนเนี่ยถ้าคุณ DNA ไม่ใช่คุณก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องที่มันเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกัน โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้เดี๋ยวพบกันอีกตอนหนึ่งผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องของ เส้น DNA เนี่ยว่ามันจริงไหม ก่อนที่ผมสรุปเอาตอนนี้นะสรุปคุณผู้ชมดูนะครับ สรุปก็คือทำไมเนี่ยที่จริงที่คุณผู้ชมได้นะทำไมคอพระนางพญาเราเป็นรอยแตกลานเพราะเวลาเขางัด งัดขึ้นมาเขาต้องงัดตรงนี้ขึ้นก่อนเขาไม่งัดตรงนี้หรอก เวลาเขางัดนะฮะ เดี๋ยวผมหมุนกล้องนิดหนึ่งนะ เวลาเขาเอาดินกดไปปุ๊บนะฮะดินกดลงไป เวลางัดพระขึ้นมาปุ๊บตรงนี้จะขึ้นก่อนไอ้นี่มันออกทีหลัง พระก็จะแหงนคอแบบนี้ พระแหงนคอแบบนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะดัดให้มันกลับคืนมา ถ้ามันดัดกลับคืนมามันก็จะเกิดเป็นรอยปริแยกตรงนี้นี่คือคำตอบนะข้อที่1นะ ข้อที่2เส้นที่มันปรากฏอยู่บนองค์พระนะครับมันจะมีทั้งเส้นนูน นะครับและก็เส้นลึกไปดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวนะเราสรุปข้อขั้นตอนตรงนี้นะ ขั้นตอนต่างๆเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน ส่วนลักษณะของแม่พิมพ์ ผิวพรรณของแม่พิมพ์ต่างๆมันอาจจะมีรอยยุบย่นบ้างอะไรบ้างตรงนั้นเดี๋ยวเราจะคุยกันในตอนต่อไปเดี๋ยวครับคลิปวิดีโอนี้ตอนนี้เป็นตอนที่2พบกันแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าคลิปนี้ ผม ไก่พิษณุโลกพบกับคุณผู้ชมแค่นี้ก่อนนะครับคุยกันในเชิงช่างคุยในเชิงวิชาการเอาความจริงมาคุยกันฉายให้เห็นภาพว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือไม่จริง คลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวพบกันอีกตอนหนึ่งนะ